พระบรมธาตุเจดีย์คู่บ้าน สืบสานวัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา พุทราหวาน หลักฐานทางโบราณคดี เขียวขจีเทือกเขาภูพาน อลังการซากดึกดำบรรพ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ตั้ง สี่สิบห้า หมู่ สี่ ตำบลทุ่งคอง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายชาติชายพันธผล ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอคำม่วง กศน.อำเภอคำม่วง ได้รับการประกาศจัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยแต่งตั้ง นายมนัสสุริยวงศ์ เป็นหัวหน้าศูนย์ ปัจจุบัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง มีพื้นที่บริการทั้งหมด หก ตำบล ได้แก่ สกรระดับตำบลทุ่งคอง สกรระดับตำบลนาทัน สกรระดับตำบลดินจี่ สกรระดับตำบลนาบอน สกรระดับตำบลเนินยาง และสกรระดับตำบลโพน มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครู สอง คน ครูสกร สิบสอง คน ครูสรช สาม คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน สกรระดับอำเภอคำม่วง ได้จัดการศึกษาให้กับชาวอำเภอคำม่วง ในรูปแบบที่หลากหลาย ตลอดจนกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ ที่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดการเรียนรู้ สาม รูปแบบดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอคำม่วง มีนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสิ้น หนึ่งพันสิบเอ็ด คน โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบพบกลุ่ม และการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ระบบ เฟซบุ๊ก ไลน์ และการติดตามนักศึกษารายบุคคล ณ สกรระดับตำบลทั้ง หก แห่ง สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกรระดับอำเภอคำม่วง มีการจัดโครงการและกิจกรรมด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การจัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน สอง การจัดโครงการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สาม การจัดโครงการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ถึงการปฏิบัติ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สาม การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำม่วง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ด้วยระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น ข่าวสารประจำวัน ความรู้ทั่วไป ความรู้ด้านสุขภาพ ด้านอาชีพ และอื่นๆ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกห้องสมุด และประชาชนทั่วไป มีนิสัยรักการอ่าน และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เรียนรู้ตลอดชีวิต ดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ห้องสมุดเคลื่อนที่ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับสำนักงานสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย อำเภอคำม่วง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด เพื่อส่งเสริมให้ผู้รับบริการได้รับความรู้ ข้อมูลข่าวสารจากการเข้าร่วมกิจกรรม สกรระดับอำเภอคำม่วง ร่วมส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาศักยภาพของชุมชนทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างยั่งยืน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนของเครือข่าย มีการจัดประชุมหารือกับเครือข่ายเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงาน วางแผนกิจกรรม กำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายให้ชัดเจน ตลอดจนมีการสรุปผลการดำเนินงานร่วมกัน ตรวจสอบปัญหา อุปสรรค และพัฒนาแนวทางแก้ไขร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ผลงานโดดเด่นที่ภาคภูมิใจของสกรระดับอำเภอคำม่วง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอคำม่วง เข้าร่วมแข่งขัน สื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม สำหรับนักศึกษาสกรระดับพื้นที่ โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอคำม่วง นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ บูรณาการสเต็มศึกษา โดยหุ่นยนต์วิทยาศาสตร์ โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการแข่งขันหุ่นยนต์เก็บขยะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการแข่งขันหุ่นยนต์ซูโม่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด
ผลการพัฒนาและปรับปรุงอาคารสถานที่ปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ของสกรระดับอำเภอคำม่วง เพื่อยกระดับมาตรฐานสถานที่ให้มีความสะอาดปลอดภัย ทันสมัย และเอื้อต่อการบริการแก่นักศึกษาและประชาชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงอาคารสถานที่สกรตำบลเนินยาง โดยงบประมาณของสกรระดับอำเภอคำม่วง งบบริจาคโดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในชุมชนระดับตำบล สอง ปรับปรุงอาคารสถานที่ สกรตำบลนาทัน งบซ่อมแซมของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง เรามุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชน เพื่อพัฒนาศักยภาพคนในชุมชน ให้เติบโตอย่างยั่งยืน และเท่าทันโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณค่ะ